ไม่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วใช่ไหม
ได้แต่มันจ้าไปเลยเดี๋ยวก่อน
อันนี้นิดนึงค่ะ
เอาไหว้ไหนกัน อันนี้ก่อนนะ
สวยมาก
ใช่มันจะจ้ามากเลย
อุ้ยทุกคนช่วยกดตะกร้า
พี่เบสเอางานเอาประกบไปเลยพี่เบส
พี่นาไปเจอกับเวเน่หน่อย
ประกบเลยค่ะ ประกบเลยค่ะ ทุกคนวีนาลูกประกบเลยลูกเลย มาแล้วค่ะ
ประกบไหม ทักทายทักทาย
เฮีย
จับมือแล้วจับมือแล้ว
รู้จักมือแล้วค่ะ Can you take picture together please? Thank you. Okay, just moment please. คุณนามองกล้องแม่เลยค่ะ Look at me please. เฮ้ยเปิดไฟหนึ่งได้ไหมลูก
สวยมาก
Look at me please. Oh my god.
วีนา
ลูกพี่ฉัน เอาปลายมาก เธอจะบอกว่ามุมนี้เป็นมุมที่ยูวีสวยมาก
จริงโอ้สวยมาก
ลูกสาว บีนอน
โอ้โห
วีนา and Priscilla look at me please. โอเคนะ Just moment please. Look at me please ready.
มาเปิดไฟแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
วียืดตัวยืดตัวยืดตัว
ว้ายสวยมาก
สุดเลยค่ะ
9 7
พี่เรียกได้เลยนะพี่เรียกได้เลยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
เอาเลยเอาหนึ่งมองเลยเดี๋ยวหนูเอาน้องไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ สะใจไหมเธอ ฉันพูดคำเดียวว่า ฉันพูดคำเดียวว่าลูกสาวฉันเอาอยู่ค่ะ ฉันพูดคำเดียวเลยว่าลูกสาวเอาอยู่ว่ะ นี่แหละ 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 เอาอยู่ ฉันบอกเลยว่าเอาอยู่ เอาอยู่มึงเอาอยู่ เอาอยู่ค่ะเอาจ่ายค่าน้ำยัง
เดี๋ยวให้เขามาเสิร์ฟตรงนี้ ตัวที่เดียวกัน
เร็วๆพี่กี้รีบปล่อย อ่ะบีดบีดบีดนั่งนั่งนั่ง
ทิ้งแล้วนะ